นายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชโรงพยาบาลท่าแซะตำบลทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรโดยได้ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งวัคซีนนำมาฉีดในครั้งนี้เป็นวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์ม พอสว จากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งจังหวัดชุมพรได้รับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน โดส สองพันห้าร้อย คนเพื่อกระจายในกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงพระนักบวชผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนจังหวัดชุมพรจังหวัดชุมพรได้มีการกำหนดการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั้งจังหวัดในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว พร้อมอาสาสมัครพอสว ได้พร้อมใจกันมาจัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าแซะ ณ โรงพยาบาลท่าแซะ นอกจากนี้อาสาสมัครพอสว ก็ได้ออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งของจังหวัดชุมพร